ครับผมกลับมาสู่กันอีกครั้งหนึ่งนี่คือT1กับ HLE ครับได้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่รอกันมาอย่างยาวนานนี่คือรอบเพลย์ออฟนะครับต้องมาดูกันว่าศึกพี่น้องนะครับผมระหว่างซุสกับ T1 เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับนาดามตอนนี้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ HLE ครับเปิดแบนมาตัวของรัมโบ้ก่อนเลยครับเป็น First Ban มาตัดตัวของ Doran ทิ้งออกไปครับ ในขณะที่สกาเนอร์ถูกแบนด้วยเช่นกันนะสกาเนอร์เป็นตัว OPT นะครับอยู่ฝั่ง red side ต้องถูกบังคับแบนทุกตาป๊อปปี้ถูกแบนตามต่อมาเพราะต้องการตัดตัวที่เคเรียเล่นเก่งมากๆแถมเป็นตัวขัดแข้งขัดขาของ HLE ต่างหากครับแบนคาริซ่าเพราะอยู่ใน meta แบนกาลิโอไปเพราะว่าเป็น Respect Ban จาก Faker นะครับแบนนี้ให้ Faker คนเดียวเท่านั้นรวมถึง Doran ก็เล่นได้เช่นกันแล้วฝั่ง red side ค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าต้องบังคับแบน3ตัว นั่นคือแอชเพิ่มอีกตัวเองครับผมแล้วหยิบตัวของเจสมาก่อนให้กับซูสเล่นเลยครับไม่มีการปล่อยให้ Doran ได้หยิบตัวของเจสมาเล่นเลยนะ เพราะนี่คือตัวถัดของ Doran เหมือนกันครับ Doran พ่อทุกสถาบัน Doran คือพ่อของซุส คำนี้จะยังมีอยู่ไหมผมว่าต้องมาพิสูจน์กันในเกมนี้ครับเดี๋ยววายก็ถูกหยิบมาให้โอเนอร์เป็นคนเล่นนะน่าต้องการ team comp ที่สามารถที่จะล็อกดาวน์ได้สักคนหนึ่งซึ่งผมว่าเป็น choice ที่ดีมากๆครับกับการเล่นในรูปแบบนี้นะแล้ว Faker ครับจะหยิบวิกเตอร์ไหมนี่คือตัวเดียวนะผมและผู้เล่นคนเดียวที่เลือกที่จะเล่นมันนะนั่นคือ Faker นะ ปกติแล้ววิกเตอร์ไม่ได้มี win rate สูงขนาดนั้นครับกับการหยิบมาอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เลยล็อกเป็นออร่าก่อนที่เป็น flex pick สามารถไปทั้ง top ไปทั้ง mid ได้อรรถประโยชน์มากกว่าตัวของวิกเตอร์พอสมควรครับพอวิกเตอร์มันเป็นตัว scaling late game นะดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่สามารถไปถึง late game ได้เกมนี้ก็จะลำบากนั่นเอง Peanut ครับเลงตัวของซินเฉาออกมาหยิบมาชนกันไปเลยครับผมแล้วเมลตอนนี้คือถูกเปิดให้เล่นแล้วเพราะว่าเราอัพ patch มาแล้วนั่นเองครับยังคงลังเลอยู่แล้วเรียบร้อยผมล็อกเป็นตัวของอาเซีย ไม่ให้ Faker ได้เล่นครับเซกาเล่นเองดูเหมือนจะเป็น pick ที่ดีกว่านะดีกว่าให้ Faker ได้เล่นออกไปครับถึงแม้เซกาจะไม่ได้ช่ำชองตัวอาเซียเท่ากับ Faker แต่สุดท้ายแล้วถ้าปล่อยให้ Faker เล่นไปผมว่าไม่ใช่ choice ที่ดีเลยการบีบ Faker ให้ไปเล่นตัวอื่นครับหรือเล่นออโรราก็ได้ซึ่ง Faker นั้นไม่ได้ถนัดออโรราสักเท่าไหร่เล่นไม่ได้ดีมากเท่าเทียบกับคนอื่นนะ แล้วมีการหยิบตัวของไคซาขึ้นมาหยิบไคซาปุ๊บก็ต้องแบนตัดออกไปเพิ่มเติมครับนั่นคือตัวของซาย่าแต่ปัญหาคือพวก hyper carry ยังคงอยู่นะครับ หยิบตัวถนัดสแมชมาให้ก่อนจริงอยู่ว่า champ pool ของสแมชเนี่ยเยอะกว่าของกูมาแต่ว่าเรื่องประสบการณ์เนี่ย ยังคงต้องเก็บประสบการณ์กันอีกพักใหญ่ๆเลยครับ แบนราคาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าราคายังคงเป็น sup ที่อรรถประโยชน์เนาะ แบนไวรัสตัดออกไปครับอีลี support ถูกแบนตัดด้วยเช่นกันโดยทางฝั่งของ HLE เคเรียไปเยอะมากๆครับ3ตัวด้วยกันที่ถูกตัดออกไปในตำแหน่ง support ตำแหน่งเดียว แล้วอยากจะหยิบแอมเบซ่าออกมาผมเพื่อที่จะเล่นชนกันต่อนะ เป็น choice ที่ไม่ได้แย่ผมแต่ถ้าแอมเบซ่าโดนซ้อมบ่อยๆอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ค่อนข้างดีครับในการหยิบตัวนี้ออกมาเดี๋ยวเราไปที่เรียบร้อยครับผมเป็นแอมเบซ่า top lane นะให้กับ Doran เป็นคนเล่น โอโรล่าคงจะรับเป็น mid อย่างแน่นอนแหละเหลือแค่ว่า sup จะเป็นอะไรครับ ซึ่ง sup engage ก็มีตัวอย่างลีโอนามีนอติลุส HLE ต้องเลือกครับผมว่าจะหยิบลีโอนาไหม แล้วลองเป็นอาริสตาแทนครับ อ๋อ จะเป็นไซรัสเหรอ ได้ไซรัสมาค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ แต่ว่า value ที่จ่ายในเกมนี้จะค่อนข้างสูงนะ กับการหยิบไซรัสมาไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามแต่ครับ เพราะว่าสังเกตนะผมว่าแต่ละตัวที่ถูกหยิบออกมาเนี่ย value มันสูงมากๆอยู่แล้วครับ ทั้งไวออโรรา แล้วมองเป็นตัวของไพค์แทนครับ โอ้ยังค่อนข้างที่จะ หายใจหายคอนะถ้าเป็นไปค์ป่า เอ้ยเป็นไปค์ support ยังคงโอเคอยู่ครับ เมื่อกี้เห็นไซรัสแวบเข้ามาในหัวแล้วใจหายแวบเลยครับ เพราะว่าไซรัสเนี่ยมันเก่งกับตระกูลอาริสตา HLE รู้ผมว่าไซรัสไม่มีทางโผล่ในเกมนี้ได้แน่นอนก็เลยหยิบตัวอาริสตาออกมาทันที เพื่อให้เกมหน้าไม่มีทางโผล่มาแน่นอนแถมอาริสตาเนี่ย สามารถเป็นตัวที่disengage ฝั่งตรงข้ามได้ ตัว engage จำพวกเตรสตัวอย่างนอติลุสลีโอนาเนี่ย ไม่ชอบอาริสตากันทั้งหมดเลย ดังนั้นผมเลยมองว่า pick นี้เป็น pick ที่ดี และเป็น pick ที่เฉียบแหลมของ HLE มากๆครับ เดี๋ยวจะเปิดก่อนในเกมแรกได้ถือว่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างได้เปรียบนะดังนั้นเนี่ยเรามารอเชียร์กันครับว่าใครจะสามารถที่จะเก็บแต้มแรกกันไปได้ก่อนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Summoner's Rift ครับ นี่คือการแข่งขันระหว่าง T1 กับ HLE ในรอบ Playoff ครับ เราอยู่กันในรอบของ Playoff นั่นเองฮะ HLE ครับแต่ใจที่จะทำการ lane swap กันตั้งแต่ช่วงเลเวล1เลยนะครับ swap lane มาเพื่อให้ซูสเนี่ยลงไปด้านล่างแล้วก็มาป่วนในส่วนของเลนกลางแทน T1 เห็นพ้องต้องกันนะ เลย swap ตัวของ Doran ลงมาด้านล่างรออยู่แล้วครับ โอ้โหเลนบนเหมือนจะโดนงั้นมาก่อนทันที แล้วแฟดคอมาหนึ่งทีผมผัดกัน ignite ไปเคเรคงรอดได้อยู่แล้วแต่ว่าสแมชต้องการอีกหนึ่งนัด แล้วจ่าย barrier มาได้ kill ทันทีครับ ขึ้น 2 ก่อนแต่ว่าต้องยอมปล่อย kill กับไวเปอร์อยู่ดี เคเรียค่อนข้างที่จะ low รู้ตัวว่าโอกาสรอดค่อนข้างน้อยแล้วจ่าย skill ออกมา Arcane Shift ตามต่อ เคเรียไม่รอดครับผมโดน2 kill ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับต้นเกมนี้แต่ผมทางโอเนอร์แวะขึ้นมาต้นบนก่อนแล้วเคเรีย อยากจะดึงมาแต่ว่าเหมือนจะโลภไปนิดนึงครับอยากได้ตัวของไวเปอร์ กลายเป็นดึงไม่โดนไปครับต่อให้ดึงโดนไวเปอร์ก็ยังคงมี Arcane Shift นะการรอดเขาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปกติอยู่ดีครับ แล้วมี Peanut แวะมาด้านบนด้วยเช่นกัน Void Grubs เกิดแล้วโอเนอร์มาโซนในพื้นที่ของหน้าบ่อ Void Grub แล้วครับยังไม่รู้ผมว่า Peanut เนี่ยเขาอยู่ที่หน้า Void Grub นะ พยายามจะเดินมาพร้อมกับ Faker ครับแต่เหมือนจะไม่ทันการหรือเปล่า เช็คมาเจออาเซียโซนพื้นที่เอาไว้อยู่ไม่มีพื้นที่ในการ control อะไรสักอย่างเลยครับทางฝั่งของT1นะตอนนี้ อาจจะต้องปล่อย Void Grub ชุดแรกกับทางฝั่งของ HLE ไปก่อนครับ เป็นการเร่ง stack ของ Feat of Strength ให้เร็วขึ้นนะ เพราะว่า HLE เนี่ยเขามีอยู่2 kill ในมืออยู่แล้วครับผมต้องการ objective อีกแค่ 2 อย่างครับเราจะเจอครับผมทางฝั่งของ Peanut ครับ ปฏิเชียชาร์จมาเจอกับเคเรียไป อยากจะโซนพื้นที่ด้านบนต่อครับทำให้สแมชกับเคเรียฟาร์มให้ได้ยากที่สุดครับ รอบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าต้องการมาย้ำสแมชอย่างเต็มที่เพราะสแมชเนี่ยพอเกิดแล้วหยุดไม่อยู่นะ เรื่องของ skill play เรื่องของความ fresh เนี่ยจะเห็นได้ว่าสแมชเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทุกคน อายุยังคงน้อยอยู่reflex ค่อนข้างที่จะเร็วครับทักทายมาเจอกันทีหนึ่งเคเรียแวะมาดึงมาหนึ่งทีครับผม Bone Skewer ไปวอยกัปเกิดแล้วครับทางฝั่งของT1ครับหน้าที่ของเขาคือล้าตัวของวอยกัปให้ได้สักตัวหนึ่งครับเพื่อให้เงื่อนไขตัวของ Feat of Strength เนี่ยเกิดขึ้นได้ช้าลงฮะ เคเรียแวะมา Bone Skewer ไปหนึ่งทีโอติเชียชาร์จมาทางฝั่งเคเรียไปถอยมาก่อนแบบ TP ลงมากลางวงบอกเลยครับว่า ไม่ใช่ choice ที่ดีครับผมทางฝั่งของ Doran จ่าย Public Execution ออกมาจ่ายตัวของ Between Worlds ไปอยู่กลางวง Faker เจ็บมาต้องแฟนออกมาก่อนชูบราปาดมา Faker เกือบจะร่วงลงไปแล้วได้ตัวของวอยกัปมาแล้วหนึ่งตัวก็จริงไหมแต่เหมือนจะยังไม่ได้ทางฝั่งของT1ต้องหาทางให้ได้แต่ว่าแฟดออกมาก่อนครับเหมือนจะต้องปล่อยตัวของวอยกัปชุดนี้ไปให้กับตัวของ Gen.G นะคือพี่ชายน้องชายผมมีเคเรียแวะมาหา Bone Skewer ไปไม่โดนครับนี่คือ sidestep ของซุส บูสกายสวนกลับมาหนึ่งทีครับผมซุส เคเรียเหมือนจะเจ็บกว่าเยอะครับโดนไปครึ่งหลอดแล้ว Between Worlds เปิดต่อทันทีครับอยากจะเปิดตัวของซุสให้ได้อยากจะเก็บสกอร์ให้อยู่มามีเดฟฟอร์บิโลอยู่ โดน Skewer ไม่โดนอีกแล้วครับซุส sidestep หลบหมดเลย ซุสครับไหลลงมาถึงเลนล่างนะมาแต่ไกลเลยผมเหมือนจะมีแวะไปหาใครหรือเปล่านั่นคือเพื่อนเก่าของเขาเองครับวิ่งลงมามงป้อมได้หนึ่งทีซุสยังคงรอดแต่ไม่ได้อยู่เดือสกายหลบออกมาหลบ Bone Skewer ได้ CDC ใจออกมาครั้งแรกของโอเนอร์ครับงัดมาหนึ่งครั้งแต่ว่ายังคงอึดได้อยู่บีไลคำด้านหน้าไว้ทูสกายอีกครั้งหนึ่ง damage แรงเหลือเกินสแมชไม่มีมุมได้ยิงเลยพีทีวีเวิร์ใจออกมา low กันทั้ง5คนด้วยกันทางฝั่งของT1ครับ low กันหมดเลยต้องถอยกลับมา reset อีกสักครั้งหนึ่งซุสมีตัวของ Shock Blast มาโดน Faker ครับ Faker โดนขัดจังหวะกลับบ้านไปก่อนทางฝั่งของT1ต้องรักด้านล่างไว้เพื่อไม่เสียตรง turret นี้เพื่อนไปครับ แต่เหมือนจะต้องยอมปล่อยอยู่ดีเพราะว่าเพื่อนไม่พร้อมที่จะ fight กันต่อนั่นเองครับ หลังของ6วอยครับไถ turret ได้อย่างรวดเร็วทำให้T1ตอนนี้เสียเปรียบเต็มประตูเลยฮะ ดีครับตอนนี้พยายามโซนพื้นที่ด้านบนอยู่นะเพื่อที่จะเช็คตัวของอัตคารครับ Peanut เลือกที่จะเปิดอัตคารก่อนเลยครับผมโอเนอร์เหมือนจะ sense ดีครับผม ตำแหน่ง map ค่อนข้างมืดเลยออกมาเช็คก่อนเจอดีไลท์โซนพื้นที่ด้านหน้าทำให้ค่อนข้างชัวร์ว่ามีคนเปิดอัตคารอย่างแน่นอนครับ TP จากซุสลงมาด้านล่างนะตรงนี้สแมชพยายามจะหามุมยิงอยู่เรื่องค่อนข้างลงพอสมควรแล้ว Faker มุดออกไปจาก Between Worlds มาพยายามจะเข้าไปล้าในจังหวะสุดท้ายแล้วมีสแมชมาเหมือนจะไม่ทันการแล้วเรียบร้อยทางฝั่งของ HLE ได้ตัวอัตคารไปทางฝั่งของT1ต้องถอยมาก่อนทีเพราะว่าการจะบวกต่อไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองครับ แล้วเสียเยอะมากๆครับใน fight นี้T1เดินเกมตาม HLE ทุกก้าวทุกประตูทุกประเด็นเลยครับ แล้วคุณต้องรอสแมชฟาร์มจนกว่าจะเกิดมันใช้เวลาอีกนานแสนนานเลยฮะ เกมนี้โอเนอร์ไม่ได้มีสกอร์ส่วนร่วมอะไรเลยครับผมกับการหยิบวายมา ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยแล้วมันจะดักจับคนหลงหนึ่งคนนั่นคือเซกา CDC จ่ายมาแล้วจังหวะนี้เคาะมาหนึ่งที แล้วเดนฟอร์มิโลไปไม่โดนเซกายังคงรอดได้อยู่แต่ว่าบ้านกำลังจะแตกออกไปแล้วซีดีพีเตอร์เช่นกันต้องกลับบ้านก่อนตอนนี้แล้วโดนเคาะมาหนึ่งทีโดนลางเหมือนจะไม่รอดหรือเปล่าจ่าย Public Execution มายื้ออยู่แผงหลังเหมือนจะไม่เพียงพอ Faker กลับมาแล้วทำให้ทางฝั่งของ HLE ต้องกลับไปก่อนมีมากันครบมากันพร้อมอัตคารส่งกลับบ้านคนที่หนึ่ง Peanut โดนไล่ยิงต่อมาแฟดออกมาก่อนด้วยเช่นกันทำให้นะตอนนี้ทางฝั่งของ HLE ครับกลับ reset ได้โดยสวัสดิภาพครับผม Peanut ครับโดยที่ดันต่อนะเลนกลางตอนนี้ HLE คงก็ได้ turret นี้อย่างแน่นอนครับ แล้วเซียสหรือว่าซุส ทำด้านหน้าครับตัวเองอึดแล้วครับมีฟิมบูวินเทอร์แล้ว ไม่ใช่ปัญหาแล้วพยายามจะงัดมาหนึ่งตัวแต่เหมือนจะไม่เพียงพอหรือเปล่าทีวีเวอร์มา Faker พยายามจะคุกวงในอยู่แต่เหมือนจะไม่ไหวครับผมทางฝั่งของโดราพยายามจะคุกเหมือนกันแต่ว่า skill ตัวเอง cooldown หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว item ก็ชิ้นเดียวเหมือนจะไม่เพียงพอในการ burst ฝั่งตรงข้ามให้ตายลงไปครับนี่คือ invade ป่าเขาเรียกกันนะไม่เหลืออะไรให้กับทางฝั่งของ T1 ได้เล่นเลยครับแล้วเหมือนจะเจอคนหลงจับคนช้าสองกันด้วยกันเลยซิงรอดมาก่อนแต่ว่าคนที่ช้ากว่านั้นคือเคเรียนเองครับ CDC ใจออกมาสแมัชพยายามจะหามุมยิงอยู่แต่ว่านั่นคือวัวกว่าจะ burst วัวตายวัวยังคงไม่ตายเลยพอดีวายมาแฟดแต่ว่ามีด้านหลัง Faker โดนสุด burst ไปแล้วระบีสุดมาแวะมาทักทายเด็กใหม่สักทีนึงเถอะเรียบร้อยครับเซกาเก็บ kill ได้เหลือ2คนสุดท้ายทางฝั่งของทีม T1 โดนหลังไม่ให้กลับบ้านนะผมแล้ว Execution Public จ่ายออกมาไล่ตามต่อแต่ว่าทุกชมเวลาปัดเก็บ kill ไม่ได้ HLE แล้วเหลือแค่โดรันคนเดียวที่เจอกับ Peanut เหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่าเพราะ item ค่อนข้างตามพอสมควรได้ kill มันก็จริงแต่ว่าบ้านตอนนี้กำลังจะแตกออกไปที่เรียบร้อยแล้วผมทางฝั่งของ Doran ครับ กลับบ้านมาจะไม่ทันการแล้วป้อมหน้า Nexus ป้อมที่1แตกก็เช่นกันป้อมที่2ก็แตกไปแล้วเกมแรกครับผมทางฝั่งของ T1 นะเหมือนจะแพ้พ่ายกับ HLE ทีมใหม่น้องใหม่ของซุสของเราที่ไปอยู่กับบ้านของฝั่งตรงข้ามแล้วเรียบร้อยครับ T1 พ่ายแพ้ในเกมนี้ไปโดนนำไปก่อน 1-0 ครับนี่คือเกมที่ทางฝั่งของ HLE นำเรื่องของ macro play แทบทุกด้านเลยครับ โอเนอร์ไม่ได้เล่นเลยฮะในเกมนี้โดน Peanut อ่านทางทั้งหมด แต่ที่เราบอกกันไว้ว่าตัวของ Peanut จะเป็นป่าที่น่ากลัวมากๆในเรื่องของการอ่านเกมเรื่องของการอ่านแผนเป็นป่าที่ผมใช้คำว่าคนในลีกก็ต้องมีเรียกว่าขยาดกันบ้างครับเพราะว่าอ่านขาด jungle ได้ขาดมากๆครับ โดนดักตลอดโอเนอร์เล่นได้ยากมากๆเลยสแมชในเกมนี้เหมือนจะเกิดไม่ทันการเกิดไม่ทันเวลาที่ทำให้สแมชในเกมนี้ค่อนข้างลำบากครับ T1 กลับมากดดันอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงก็ตามแต่ครับผมเราต้องรอดูกันเกมถัดไปนะ ว่า T1 จะสามารถพลิกกลับมาได้หรือไม่ครับ อย่างน้อยวันนี้ค่อนข้างที่จะยาวอย่างแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเจอกันเกมหน้า บาย